DSR.
เอาละครับผมกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะผมอยู่กับผมมิสเตอร์หนึ่งเกมเมอร์วันนี้ผมก็จะมารีวิว add-on ไดโนเสาร์นะครับ นี่ก็จะเป็นไดโนเสาร์หลายๆตัวประมาณนี้เลยเนี่ยครับ ก็จะมี เปลี่ยนจาก monster ต่างๆนะครับ กลายเป็นไดโนเสาร์นั่นเองเนี่ย นะครับโคตรเยอะเลยบอกเลยเนี่ย เดี๋ยวเรามารีวิวทีละตัวเลยนะครับ เริ่มจากตัวแรกเลย นี่ก็จะเป็นเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับหรือนกวะตัวนี้ไม่รู้นะครับ ตัวนี้เหรอ ว้าวเป็นไดโนเสาร์คอยาวนะครับผมโคตรเฟี้ยวนะครับ แล้วก็ ว้าวตัวนี้นี่สุดยอดเลยนะครับตัวใหญ่ มันเป็นคล้ายๆ กระทิงอะนะครับแล้วก็ ตัวอะไรเนี่ย ว้าว มีแต่ตัวเท่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมนี่ มันไม่ตุยสัตว์นะครับผมเห็นไหมมันไม่ตุยสัตว์ด้วยกันแล้วตัวนี้ก็ไดโนเสาร์คอยาวสีน้ำตาลนะครับ นี่ว้าวไดโนเสาร์บินได้ครับโอ้สามารถขี่ได้ด้วย สุดยอดมากเลยครับผมเห็นไหม นี่เราจะไปตามมันเลยนะผมแล้วแต่จะบินเอง แล้วก็ ตัวนี้ เฮ้ยตัวนี้ก็ขี่ได้แล้วเมื่อกี้เนี่ยโอ้ ไม่ได้นะครับผมแล้วก็ว้าวไดโนเสาร์ตัวจิ๋วก็มีนะครับผมเนี่ย ตัวจิ๋วมากแล้วอันนี้คือ อะไรเนี่ย ว้าวปลาหมึกยักษ์นะครับผมโอ้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ปลาหมึกนั่นแหละว้าว โคตรเท่เลยนะผมบอกให้ มาดูตัวต่อไปกันเลยนะผม เนี่ยเอาพวกนี้ออกก่อน ไดโนเสาร์เรานะครับก็จะมี เป็นรถด้วยนะผมว้าวอันนี้ก็คือไดโนเสาร์อันนั้นนะครับใน Jurassic World นะครับผมตัวใหญ่ๆเนี่ย ตัว big นะครับผมขนาด big เดี๋ยวนะปล่อยใต้น้ำ ว้าวโคตรเท่เลยนะผม มันเนียนเข้ากับสีน้ำมากเลย ดูเถอะครับไม่เห็นแล้วครับ ดูจะปล่อยบนบกให้ดูนี่ครับตัวโคตรมหึมาเลยครับแล้วก็ เดี๋ยวอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมแต่เป็นขนาดเล็กกว่านะครับ แล้วก็จะมีรถใหญ่นะครับรถ จูราสสิกนะครับผมว้าว สามารถนั่งขับได้ด้วยนะครับผมโคตรเท่เลย ปั๊บแล้วก็ ใส่หัวไปครับผมอ้าว ไม่ได้ครับผมเอาได้นะครับผมนี่ครับทีเล็กนะครับผมว้าวโคตรเท่เลย สุดยอดเลยนะครับผมสำหรับ add-on ก็จะมีประมาณนี้แล้วเนาะเดี๋ยวลองให้มันตุ้ยกันเองได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะครับผม ปั๊บแล้วก็ อีกตัวครับผม นี่โอ้โหครับดูมันตุยกันเองนะผม ว้าวนี่ครับ นี่โอ้ อย่างสูสีกันเลยนะผมคู่นี้ เอาตัวนี้ไปด้วยหรือเปล่า โอ้ตัวนี้โอ้โหโอ้โหมันตุยกันโคตรแรงอะ่ะ ว้าวแล้วก็ดอกเป็นอะไรด้วย ดอกเป็นพวกเนื้อนะผม นี่ ว้าวสุดยอดเลยนะผม Add-on นี้นะครับนะ ว้าวของก็เปลี่ยนเยอะเลยโอเคนะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
I ain't never letting go.